สวัสดีครับพบกับผมนะเบย์บอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ ฟิล์ม นะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปก่อนที่จะทำการไลฟ์สดนะครับ ก็พอดีวันนี้นะครับแมงกาบี้ไป หาหมอมาเนาะไปฉีดยามานะครับ ทำไมแมงกาบี้ไปฉีดยานะครับเป็นเพราะอะไรเป็นไข้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกกับ เอฟ ซี ว่าไม่ได้เป็นไข้แต่ มันเป็นอาการที่วิงเวียนศีรษะมึนๆแล้วก็ มันหลอนหลายอย่างนะครับตั้งแต่ วันที่ยี่สิบแปดอ่ะวันที่วันที่เกิดแผ่นดินไหวอ่ะนะครับตอนบ่าย บ่ายสองยี่สิบนาทีอ่ะนะครับนั่นแหละครับ มันเป็นผลมาจากแผ่นดินไหวนะครับทางการแพทย์เขาเรียกว่าเมาแผ่นดินนะครับนั่นแหละครับอาการเมาแผ่นดินครับ ซึ่ง นานมากเลยนะทุกคนนะนึกนึกว่าจะหายนะครับไม่หายนะครับวันนี้ เลยตัดสินใจนะครับที่จะ ไปหาหมอที่คลินิกนะครับ วันนี้ก็เลยได้ฉีดยามาเข็มหนึ่งรู้สึกว่ายายาแรงมากนะครับฉีดมาแล้วรู้สึกง่วงง่วงมาก นะครับก็ส่งผลทำให้ ผมได้นอนพักผ่อนนะครับไปมาไปประมาณ สองชั่วโมงอะนะ จำได้ว่าผม ไปหาหมอก็ประมาณช่วงบ่ายโมงนะแล้วก็กลับมาก็บ่ายสองก็ นอนนะครับ ตื่นมาอีกทีก็ประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับแล้วก็แม่เขาก็เพิ่งกลับมาจาก การไปเกี่ยวลูกข้าวนะครับปั่นจักรยานไปเกี่ยวลูกข้าว แล้วก็ให้ผมเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเอาลูกข้าวอีกสามกระสอบนะครับ ก็วันนี้แม่เกี่ยวลูกข้าวได้สี่กระสอบนะครับทั้งหมดนะครับผมไป เอารถมอเตอร์ไซค์ไปบรรทุกให้อีกสามกระสอบนะครับ อ่าโอเค อ่าลูกข้าวเมื่อเช้าก็สิบห้ากระสอบนะครับสิบห้าบวกสี่ก็เป็นสิบเก้ากระสอบนะครับเกือบยี่สิบกระสอบแล้วนะครับ ก็โอเคนะทุกคนนะก็อาการดีขึ้นแล้วครับ เห็นคุณหมอบอกว่าเหมือนน้ำในหูมันไม่เท่ากันหรืออะไรยังไงไม่รู้นะเพราะว่าไอ้ช่วงที่แผ่นดินไหวมันแบบ มันทำให้ประสาทเราสะเทือนด้วยนะครับ นี่ผมก็ นี่ ยานะครับฉีดยาไปแล้วก็จะมียากินด้วยนะครับ ตรงนี้นะ อ่า อันเนี้ยหมอเขาบอกว่าให้กินก่อนนอนนะครับ อันนี้แก้มึนแก้เวียนนะครับก็คล้ายๆกันแหละ ก็คือไอเนี้ยกิน อ่าหลังอาหารใช่ไหมแต่หมอบอกว่าให้กินก่อนนอนเพราะว่าไอเนี้ยมันมันง่วง ก็คือยาสองตัวเนี้ยถ้ากินเข้าไปแล้วทำให้ง่วง นะครับ ก็ผมกินจนหมดแผงนี่แหละนะครับ มันให้มากี่เม็ดเนี่ย สามสี่ห้าอันนี้สิบเม็ด น่าจะเท่ากันมั้ง สาม สามสี่ห้าสามสี่ เอาอันนี้ <laughs> อันนี้เก้าเม็ดอ่ะไม่เป็นไร นะครับกินจนจนมันหมดแหละนะครับ อ่า แล้วก็วันนี้ผมก็ซื้อ อ่ายาที่บำรุงสายตานะครับก็คือตัวนี้ นะครับ อ่ามันมันเป็นแคปซูลนะนะ กิน หนึ่งเม็ดก็คือหลัง อ่าหลังอาหารนะครับก็คืออาหารเช้านะครับ ตัวนี้นะทุกคนนะ มันจะเป็นแคปซูลนะครับ อันนี้บำรุงสายตานะครับ เพราะว่าผมอะ มองโทรศัพท์เยอะแล้วก็ใช้งานโทรศัพท์บ่อยนะครับแล้วก็ทำให้บางครั้งเรา เล่นมือถือนานๆเราทำงานหรืออะไรเนี่ยมันอาจจะมีการอาการหน้ามืดหรือบางทีอาจจะมีอาการหน้าผ้ามัว นะครับเพราะว่าการมองจอนี่แหละทุกคนจริงๆก็ไม่ใช่ข้อดีนะการที่เราอยู่กับมือถือตลอดคือช่วงหลังๆเนี่ยผม รีบถ่ายคลิปแล้วก็รีบลงคลิปแล้วก็รีบทำงานเพราะว่าจะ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 ไม่สนใจเรื่องมือถือเพราะว่าเรามองจอมากเกินไปมันมีผลกับเรานะครับ นี่ทุกคนอันนี้เป็นแคปซูลนะฮะเดี๋ยวให้ดู นี่ อันนี้กินวันละหนึ่งเม็ดนะทุกคนนะ นะครับกินวันละหนึ่งเม็ดนะครับ อ่าอันนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้สามร้อยนะครับก็คือ ถ้าถ้าขายเป็นแผงอย่างนี้ก็คือแผงละร้อยถ้าเรานับดูเม็ดเนี่ย มันจะมีทั้งหมดสิบแคปซูล ก็เท่ากับ อ่าสิบวันสิบเม็ดเม็ดละสิบบาทเดือนหนึ่งมีสามสิบวันก็พอดีครับ คืออันเนี้ยตัวเนี้ยผมจะกินประจำเลยนะ ก็คือบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยให้ เนี่ย มันบอกว่า ลูทีนและ ซีแซนทีนสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะครับพร้อมสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยฟื้นฟูและบำรุงดวงตา เสริมประสิทธิภาพในการมองเห็นและป้องกันการเสื่อมของหน้าจอประสาทตานะครับ อ่ะนี่นะตอนนี้คือผมเริ่มกลับมาใส่ใจสุขภาพนะทุกคนนะ นะครับ อะไรที่ดีต่อร่างกายนะครับเราก็จะ เอามากินนะครับ อันนี้เท่ากับว่าเราจะ ซื้อยาตัวนี้กินก็คือวันละสิบบาทวันละสิบบาทแพงไหมก็ไม่แพงนะ นะครับไม่แพงนะครับผม ถ้าพูดถึงมันแพงไหมกล่องหนึ่งสามร้อยก็ว่าแพงอยู่นะครับราคาสูงอยู่แต่ว่า มันบำรุงสายตา นะครับอ่าโอเคอันนี้เรื่องเรื่องยาอันนี้เป็นอาหารเสริมนะเขาเรียกอาหารเสริมนะครับตัวนี้นะ มีเยอะครับมีทั้งวิตามินซี อาหารเสริมกับ กับกระดูกเราบ้าง ผิวหนังกูต้าผิวพรรณมีกูต้าผิวพรรณนะครับเดี๋ยวผมต้อง ไปศึกษาอีกทีนึงว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับนี่คือการ หันมาดูแลสุขภาพของเรา นะครับ คือปีนี้ผมบอกแล้วว่าผมจะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุด นะครับ ตอนนี้คือผมเริ่มจากการลดน้ำหนัก นะครับลดน้ำหนักแล้วก็โอเคตอนนี้มาเรื่องผิวพรรณ แล้วก็ อวัยวะภายในนะครับที่สำคัญนะครับ ทั้งข้างในหมดเลยครับทั้งตับทั้งปอดทั้งหัวใจเนี่ยนะครับอะไรที่ตับปอดหัวใจไม่ชอบ อย่าไปเอามาใส่ นะครับ ก็หนีพ้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นแหละที่มันจะทำให้ ร่างกายของเรานะ่ะได้รับสิ่งแปลกปลอมนะครับ แต่ผมไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเบียร์ไง นะครับผมดีใจมากที่ผมไม่ได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แล้วก็เรื่อง ของยาสูบที่มันทำให้ปอดเราเน่ะเป็นดำแล้วก็เป็นมะเร็งนะครับ อ่า ก็อย่างที่ว่าแหละนะครับ ส่วนใหญ่ผู้ชายมักจะสูบบุหรี่แล้วก็กินเหล้าใช่ไหมแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ ไม่สูบไม่กิน กินได้เคยกินแต่ไม่กิน นิดๆหน่อยๆได้นะครับไม่ถึงกับกินเยอะ นะครับ แต่จริงผมก็เลือกที่จะไม่กินเลยนะ แล้วก็ นะครับผมเลือกที่จะกินน้ำเปล่าตลอดชีวิตนะครับนี่น้ำเปล่า ทำไมถึงบอกต้องเลือกกินน้ำเปล่าตลอดชีวิตเพราะว่าน้ำเปล่ามีประโยชน์ต่อต่อร่างกายมาก นะครับเรากินข้าวเสร็จเราก็ต้องกินน้ำไหมก็ต้องกิน อ่าเหมือนกันเรากินอาหารอะไรก็ช่างกินผลไม้ กินผักกินอะไรเนี่ยก็ต้องกินน้ำ น้ำเปล่าดีที่สุดนะครับ คือผมผมเลิกกินแล้วนะครับพวกน้ำหวานน้ำอัดลมนะคือผมเลิกแล้ว ไม่ไม่เคยซื้อกินเลยนะ นะครับ แล้วก็พวกของทอดอะไรที่ผมเคยชอบกินแต่ก่อนน่องไก่โครงไก่ อกไก่ทอดนะครับอร่อยอร่อยกล้วยทอดเนี่ยคือไม่กินเลย นะครับถ้าเป็นไก่ก็จะหันมากินอาหารประเภทต้มนึ่ง นะครับเหมือนกัน นะครับ ผักก็ลวก ต้มนึ่งอ่าก็ว่าไปก็คือทำอาหารที่ปราศจากน้ำมัน หรือมันอยู่ในประเภทอาหารของอาหารคลีนนะครับอาหารคลีนนะครับ ก็อันนี้คือการดูแลสุขภาพเนาะนะครับ จริงๆผมก็ยังไม่ได้บอก เอฟ ซี นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอาการหลายอย่าง ที่ทำให้ผมต้องรีบไปหาหมอ เพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ไหวตั้งแต่เมื่อวานแล้วทุกคน เมื่อวานผมยืนที่เซอย่างนี้นะครับแล้วก็ การมองเห็นเนี่ยไม่ดี วันนี้โอเคครับวันนี้เพ่งอะไรปุ๊บเนี่ยโอเคมองเห็นชัดเจนเมื่อวานนี้คือแบบ ทำไมเราเหมือนหน้ามืดทำไมแบบ มองไกลๆไม่ค่อยชัดแล้วก็สายตามันไปหมดเลยนะครับเมื่อวานอ่ะ วันนี้ได้ฉีดยาได้พักผ่อนเออใสแจ๋ว นะครับใสแจ๋วเลยนะครับเนี่ยเรามองเห็นชัดเจนนะครับ ปกติผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสายตานะนะครับ ก็ มาโดนเรื่องแผ่นดินไหวแหละมันสะทบกระเทือนไปทั้งร่างกาย ทั้งสมองทั้งหลายๆอย่างครับ ที่ที่มันส่งผลกระทบกระเทือนทำให้ร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลง นะครับคุณหมอก็บอกว่าใช้เวลาสักพักหนึ่งนะกว่ามันจะเข้าที่ นะครับ แต่ว่าผมได้ไปฉีดยาผมได้กินยาอย่างนี้ ก็ถือว่าผมน่าจะหายเร็วนะทุกท่าน เพราะว่าที่ผมรีบไปหาหมอเนี่ยเพราะว่าผมขับรถมอไซค์เนี่ย ในการเดินทางซึ่งอันตรายมากถ้าสายตาเราไม่ค่อยดีเนี่ยหรือ สมองเราเกิดอาการมึนหัวเวียนหัวหน้ามืดเนี่ยเวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปอันตราย นะครับอันตรายจริงๆนะ ตอนที่ผมไม่ได้เป็นอะไรอ่ะผมแข็งแรงมาก นะครับ เออ ขี่รถไปไหนสบายๆนะครับสติเราอยู่กับตัวตลอดแต่คราวนี้คือมันไม่ไหวไงเราเริ่มรู้ตัวเองว่าเฮ้ยร่างกายเราไม่ไหวอะนะครับถ้าเราต้องรีบรักษา ดีนะครับวันนี้ก็ได้ไปฉีดยาแล้วก็รับยามากิน นะครับ ก็นี่แหละทุกคนคือ สุขภาพของเราต้องมาก่อน นะครับ จริงนะ เรื่องงานอ่ะ เห็น เอฟ ซี บอกว่า ทำไมไม่ไปตั้งแต่วันที่สี่ก็ผมบอกแล้วว่าตอนนี้คือผมยังเงินไม่พร้อม เงินมีส่วนร่างกายมีส่วนเลยตอนนี้ร่างกายอันดับหนึ่งก็คือมันไม่พร้อมอ่ะ ร่างกายมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็เรื่องเงินที่ยังไม่พร้อม นะครับผมต้องหาเงินทุน นะครับหาเงินทุนก่อนไป นะครับไอ้เรื่องไปอ่ะไม่ยากนะ ไอ้เรื่องไปตรงนู้นตรงนี้จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ผมไม่ยากกรุงเทพผมก็ไปถ้าผมมีเงิน แต่เขาเนี่ยเรื่องเงินเลยที่มันติดปัญหา ไม่มีเงินจะไปอยู่ที่ไหนทุกคนนอกจากเราตั้งตัวอยู่บ้านก่อน นะครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้คือผมเหลือทำใบขับขี่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงว่าผมจะได้ไปวันไหนเพราะตอนนี้คือผมผมยังไม่จองเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ชัวร์ นะครับมันมันยังไม่ชัวร์ไงนะครับตอนนี้คือร่างกายผมไม่ดีไง พอร่างกายผมไม่ดีผมยังไม่อยากไปจองเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น มีการเลื่อนอีกมันก็จะดูไม่ดีนะครับทำให้เราเสียเวลา นะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกที เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งครับว่าวันไหนนะครับแต่เร็วๆนี้แหละนะครับตอนนี้คือผมให้ร่างกายผมฟื้นฟูก่อน ตอนนี้สภาพร่างกายผมไม่พร้อมนะครับแต่วันนี้อาการดีขึ้น นะครับ อาการดีขึ้นนะครับ เอฟ ซี ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่โดนแผ่นดินไหว ร่างกายได้รับ กระทบกระเทือนเหมือนผมไหมนะครับ แต่ของแม่ผมอะแม่ผมนอนอยู่ในเปลนะครับ ขณะที่แผ่นดินไหวก็แม่ผมไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนะครับ แต่ผมน่ะยืนอยู่บนพื้นกำลังทำงานอยู่มันได้รับเต็มๆเลยนะครับ แต่ก็ดีใจที่แม่ไม่เป็นอะไร ให้ให้เป็นที่ผมก็พอ เพราะว่าผมคนหนุ่มใช่ไหมแม่เอาคนแก่แล้วนะฮะ เออแม่ไม่เป็นไรแต่เป็นที่เราก็ได้ เราถ้าเรารักษาเนี่ยมันก็ยังพอหายได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนแก่ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เหมือนเป็นอย่างผมเนี่ยมันมันรักษายากนะ เพราะว่าร่างกายของมนุษย์เราถ้าแก่ลงเนี่ย ทุกอย่างเริ่มเสื่อมหมดใช่ไหมล่ะ เออผมเนี่ยยังซ่อมแซมได้ยังอะไรได้เพราะผมยังไม่ได้แก่อะไรมาก เพิ่งจะเริ่มเข้าสู่วัยกลางคนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะนะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็เจอกันที่ไลฟ์สดนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ